ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผม Xero สิบ กันเช่นเคยนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมก็จะพูดถึงเหตุผลที่ว่าทำไม Genshin ในปัจจุบันถึงชิลกว่าเมื่อก่อนนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมเนื้อหากันก็เช่นเคยนะครับ คลิปนี้เกิดมาจากประสบการณ์และความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น ดังนั้นถ้ามันไม่ถูกใจใครผมก็ขออภัยด้วยนะครับ และในเมื่อเข้าใจตรงกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับ ว่าเหตุผลที่ Genshin ในปัจจุบันมันชิลกว่าเมื่อก่อนเนี่ยจะมีอะไรกันบ้าง เหตุผลข้อแรกก็คือ ตัวเกมในปัจจุบันฟาร์ม artifact ง่ายขึ้นครับ หลายคนคงจะรู้กันดีนะครับว่าการฟาร์ม artifact มันฟาร์มยากขนาดไหน ซึ่งถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยมันยากยังไงก็ยากอย่างนั้นเลยครับ แต่ในปัจจุบันเราก็มีตัวช่วยฟาร์ม artifact ตั้ง สอง อย่าง คือขวดสร้าง artifact กับขนนกรีออฟซึ่งไอ้สองอย่างนี้เนี่ยถึงมันจะมีข้อจำกัดอยู่บ้าง แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่ามันทำให้เราฟาร์ม artifact ง่ายขึ้นจริง และการที่เราฟาร์ม artifact ได้ง่ายขึ้น มันก็จะทำให้เราเตรียมพร้อมสำหรับคอนเทนต์ต่างๆในเกมได้เร็วขึ้นครับ เหตุผลข้อที่ สอง ตัวเกมมีของแจกเยอะขึ้นครับสำหรับเหตุผลนี้ ณ ปัจจุบันถือว่ามีตัวอย่างให้เห็นค่อนข้างเยอะเลยครับ แต่ที่ผมเห็นชัดที่สุดก็คงจะเป็นการที่ตัวเกมเอากลุ่มดาวของตัวละคร ห้า ดาวมาแจก ซึ่งของแจกอันนี้เนี่ยมันเป็นของแจกที่สามารถมีมูลค่าเทียบเท่ากับเพชร หนึ่งร้อยหกสิบ ถึง สองหมื่นแปดพัน ได้เลย และนอกจากกลุ่มดาวของตัวละครแล้ว ก็ยังมีรางวัลจำกัดเวลาของ quest เทพเจ้า ที่จะแจกเพิ่มทุกครั้งที่เราทำ quest สำเร็จทำให้เราสามารถเก็บ roll ได้เร็วขึ้นอย่างมากเลยครับ เหตุผลข้อที่ สาม ตู้อาวุธไม่ต้องหลุด rate สองรอบครับสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยก็คงอาจจะไม่รู้ใช่ไหมล่ะครับว่าเมื่อก่อนตู้อาวุธเนี่ยมันต้องหลุด rate ถึงสองรอบถึงจะได้การันตี ซึ่งมันก็ได้ทำให้ผู้เล่นหลายคนกุมขมับ เพราะตู้อาวุธนั้นเป็นตู้ที่เก็บการันตีข้ามตู้ไม่ได้ ส่งผลให้เมื่อก่อนคนที่หลุด rate ตู้อาวุธสองรอบแล้ว แต่เก็บเพชรไม่ทันเปิดได้การันตี จัดว่าน่าเสียดายมากเลยครับ แต่เมื่อตอน patch ห้าจุดศูนย์ ตัวเกมก็ได้มีการปรับใหม่ ให้ตู้อาวุธหลุด rate แค่รอบเดียวก็ได้การันตีแล้ว มันเลยทำให้จำนวนของคนที่เจอปัญหาหลุด rate และเก็บ roll ไม่ทันการันตีเนี่ยน้อยลงไปเยอะมากๆเลยครับ และมันก็ทำให้ตัวเกมเนี่ยชิลขึ้นมากพอสมควรเลย เหตุผลข้อที่ สี่ สามารถสำรวจ map ได้ง่ายขึ้นครับ อันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าในอนาคตเนี่ยมันจะยังง่ายแบบนี้อยู่ไหม เพราะในปัจจุบันที่เรามาถึง nodkrai เนี่ยไอเทมเข็มทิศมัน โอ พี มากๆเลยครับ เรียกได้ว่ากดครั้งเดียวเนี่ยเห็นแทบทั้ง map เล่นเอาสการสำรวจมันง่ายขึ้นเยอะเลยครับ ถึงแม้บางจุดเนี่ยอาจจะต้องทำ quest ก่อนถึงจะเข้าไปได้ก็ตาม และเหตุผลข้อที่ ห้า ก็คือมีคอนเทนต์ end game ที่เหมาะกับคนเล่นไม่เก่งครับ อันนี้ผมว่าหลายๆคนคงงงแน่ๆนะครับว่ามันมีด้วยเหรอคอนเทนต์ end game สำหรับคนเล่นไม่เก่ง ซึ่งในความคิดเห็นของผมเนี่ยมันมีนะครับ และคุณผู้ชมก็คงคาดไม่ถึงแน่ เพราะมันคือศึกเดือดแต่เร้นลับครับ คือมันก็จริงนะครับที่พวกระดับกลางไปถึงระดับท้ายๆเนี่ยมันยากเอาเรื่อง แต่พวกระดับแรกๆเนี่ยถ้าตัวละครเราปั้นมาดี ผมคิดว่ายังไงก็เล่นผ่านครับ ต่อให้จะถอดสมองเล่นก็ตาม และถ้าตัวละครเราปั้นมาดีพอ เราก็สามารถรับเพชรจากคอนเทนต์นี้ได้แบบจุกๆเลยครับ ต่อให้เราจะไม่สามารถรับขนนกรีออฟมาได้ก็ตาม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาคลิปวิดีโอในวันนี้ และผมก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับที่รับชมและรับฟังมาถึงตอนนี้ ถ้าคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับสิ่งที่ผมนำมาพูด ก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยครับ และถ้าคุณผู้ชมชอบวิดีโอของผมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ